อะไรเหม็น
ฮะหมายถึงว่ากินปลาแดก
ก่อนไปเราจะได้อันนี้คนละปองเนาะ อันนี้หมายถึงก็อ่าออกซิเจน
ข้านึกว่าว่าติดแถวออกมา
เราจะต้องได้ใช้เนาะเพราะว่าอยู่ข้างบนมันสูงพี่น้อง เป็นภูเขาสูงประมาณ สามพันแปดร้อย เมตร สูงกว่าภูเบี้ยอีกเนาะแล้วก็อากาศติดลบเราต้องใช้ เพราะว่า เราจะหายใจยากออกซิเจนมันน้อย ใช้ประมาณนี้
กินเลยบ่กินได้บ่หรือยัง
ประมาณนี้ ตอนนี้เรากำลังขับรถขึ้นภูเขา ก็ภู ความสูงทางที่เราสิขึ้นภูเขา แบบสูงแฮง มาภูเขาจั่งเห็นแดด ว่าเราขึ้นไปพุ่นบ่ ว้าว เราต้องขับรถขึ้นไปพู้นอยู่พู้น เปลี่ยนภูเขาขึ้น พ้อแดดแล้ว ว้ายแล้วเขาทำถนนคักอีหลี แต่ก็บ่มีบ่อนเพบ่อนหยังอยู่เลย ขนาดอยู่ข้างภูเขาเนาะดินสไลด์ตลอดเห็นไหม โอ้วิวสวยมาก โอ้ขับรถขึ้นเขาแบบ ว้าวภูเขาหิมะติ
โอเค ข้างหน้าภูเขาหิมะเจอแล้วนะครับ
มาจากลาวนะ
อ่า ว้าว
景区里边也能看到雪山，是不是？没哦，这个地方车关键。
ว้าวสวยมาก เมื่อกี้สวยมาก โอ้ โคตรงามเลยบ่อนนี้ ว้าวแล้ว คิดว่าไม่ใช่ ตอนนี้ไกด์ให้ลงมาถ่ายรูปอยู่จุดอ่า เช็กอินเนาะ ภูเขาสีดารุณีทางหลัง ซึ่งเราก็มาหาถ่ายรูปเนาะ ถ่ายถ่ายตุ๊กตาถ่ายถ่าย
เดี๋ยวหันหน้าใส่แดด
เราสิไปฮอดไสยังอีกไกลบ่
หันหน้านะ
ຄົນຫຼາຍຫຼາຍ ແລ້ວກໍອາກາດເຢັນເຢັນ ไกลๆเอ้า
它是两件套的，
ไปถ่ายนะ
站到边上一点啊，来错了啊，站到边
กดศูนย์จุดห้า
เอาศูนย์จุดห้า
上一点，站到边上一点。
ศูนย์จุดห้า
เอาศูนย์จุด
<laughs> 要等好一阵。
ตอนนี้เขามาซื้ออันนี้
ลบลบรถนะ
本来五十四的，我跟你说的五十，这个就三十五的啊，对，那个就八十就可以了。
ลบรถนะ
เออ
啊，就八十了。
ไปโหลดยังไงไปโหลดรวมเป็นแปดสิบ
เท่าไรนี่นะนี่ล่ะถามให้แม่เนี่ย
ซื้ออันนี้ก่อนพี่น้อง
ห้าสิบคือกัน 这个一样吗？这个
โอเค
啊，对，那个要那个四十五的。哦，สี่สิบห้าสี่สิบ
เอตามาเอตาแล้วเว้าจีนได้ค่ะอยู่ต่อให้แล้วต่อให้
บ่ได้เอา GoPro ลงมาบ่
ไปเลยบ่ไป thank you โอ้ยลืมเอาอันนั้นลืมเอาขาตั้งกล้องอยู่ในโหลด <laughs> แย่แล้วกู มีคนย่างบ่ได้หนึ่งคนเนาะทำไมล่ะ ตอนนี้เขาซื้อแว่นตาใหม่พี่น้อง อันเศร้าสามสิบหยวน ซื้อมาใส่เนาะไปถ่ายอยู่อันภูเขา จะเป็นภูเขาอันนะพี่น้องภูเขาแบบหิมะหั้นนะภูเขาน้ำแข็ง มันจะเป็นแบบ feel แบบอุทยานเนาะ อุทยานแห่งชาติของจีน หอมแก้มน้ำแน่บ่สิ
อีพอใส่หมวกแน่
หอมแก้มกันในกัวมันจังสิคือ
相传
ตอนนี้เขากำลังไป
月宝镜是紫薇公主的外婆
ภูเขาสีดารุณี
送给她的一面梳妆打扮的
นั่งรถทัวร์ไปนะอู้อากาศแบบเย็นอะ
这面镜子能够照出妖。
เปิดหน้าต่างออกนะอากาศเย็นเป็นเย็น
有一次，在与恶魔马尔多拉搏斗的时候，宝镜不慎被。
โอ้อันนี้งัวบ้านเพิ่นจามารีโอ้ ตอนนี้เราลงมาจากรถแล้วเนาะมันจะมีรถประจำสถานที่มาส่ง นี่เขาจะมานี่ทางนั้นเลยปะ ຂຶ້ນມາຈະມີຮ້ານຂາຍຂອງຝາກ ແລ້ວກໍອາຫານ ຂາຍອອກຊີເຈນ ໂອ້ ໄສ້ກອກເປັນຕາແຊບມາກ ໂອ້ ແຕ່ວ່າຂຶ້นມານີ້ຢາກຫາຍໃຈຝືດຈັກໜ້ອຍເດີ້ພີ່ນ້ອງ ຄວາມກົດດັນອາກາດມັນແຮງຫຼາຍ ມີຄົນໜຶ່ງໃນຕິເຮົາບໍ່ໄຫວ ນີ້ ສີດາລຸນີຈະເປັນພູເຂົາຕົວນີ້ เหี้ย ຄືເມື່ອຍໄວແທ້ ໂອ້ຍ ຂອງຝາກເຍອະແຍະ ອືມ ໄຂ່ຕົ້ມ ໄປພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ Bao souk ປ່ຽນເສື້ອຜ້າຖ່າຍຮູບໄປເນາະ ດຽວຊິຂຶ້ນໄປເທິງອີກ ຢູ່ວ່ານີ້ຄວາມກົດດັນອາກາດແຮງອີ່ຫຼີ ບາງຄົນກໍບໍ່ໄຫວ
ທີມງານເຮົາຍັງ
ຍັງຢູ່ຊ່ຳນີ້ ອ່າ ທີ່ເตืອນເດີ້ສຳລັບຜູ້ໃດທີ່ຈະມາສີດາລຸນີເນາະ
ຕຽມຮ່າງກາຍໃຫ້ ພ້ອມ
ຕຽມ ຮ່າງກາຍໃຫ້ພ້ອມ ເພາະວ່າມັນອັນນີ້ແຮງ ຄວາມ ກົດດັນ ມັນແຮງ
ໂອ້ມຸມ ນີ້ ງາມເວີຍ ຖ່າຍລົງນີ້ນະ
ເອີ
ມາເອີຖ່າຍໃຫ້ ອະນາໄມ
ອັນນີ້ຄືຫິມະໂຕຈິງໆ ໂຕແທ້ເນາະ ເປັນແນວນີ້
ເອົາງາມໆຄືດາລາ ເກົາຫຼີ
ย่า
ອຸ້ຍ ບັກອັນນີ້ກໍດີ ກະແປ້ງເອື້ອຍຊິອອກເຮັດ
มันก็คือแต่ว่าเอื้อยมันจะงาม เอื้อยตางามเว้ย เออ งามเว้ย อุยุอยู่ <laughs> ดีแต่มาหลายคนเนาะ ไกด์ให้เวลาสามนาที
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองมันก็เปลี่ยนทางที่กูหนึ่งสองหนึ่งสองเนี่ยเก็บท่าอยู่ โตอยู่มันก็ว่าเอ้ยเอาหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
<laughs>
ด่าเป็นพวกอันนี้ผู้ชายยังด่าขึ้นเก่ง
เออเนาะ
บอกหนึ่งสองแล้วก็เปลี่ยนหนึ่งสองแล้วก็เปลี่ยน
เออ
อ้าวหนึ่งสองเปลี่ยน หนึ่งสอง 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 หนึ่งสอง
อ่า
หนึ่งสอง
อ่า
เอออันนี้หนึ่งสองเอ๊ะหนึ่งสองเอ๊ะ
อุ้ย คนข่อยคือเปียก
เอา
เบิ่งกูแน่ก็เตรียมเดือดสองไปจักที
อันนี้เป็นจุดที่สองเนาะ ไกด์มาพามาแวะพี่น้องงามงามจุดนี้แล้วก็นักท่องเที่ยวหลาย มันจะเป็นแบบภูเขาหิมะ และอากาศใสๆเนาะ หลายคนมักอันนี้นี่รถมาอีกแล้ว เอตาเอตา มันจะเอาวิดีโอให้ข่อยเด้อข่อยสิย่างผ่านอันนี้ไปเด้อเด้อรถมาเลยนี่ เอาวิดีโอมุมนี้แหละ เมื่อยเนาะ รถมาอีกแล้วรถมาอีกแล้ว ไปพี่น้องเดี๋ยวเราสิพากันกลับแล้วบัดนี้ มานี่ต้องใช้ออกซิเจนถังเนาะ เพราะว่า แรงดันอากาศมันสูงหลาย อันนี้ เราต้องแบบอ่าใช้ตลอดนะ เพราะว่าคันบ่ใช้นั้น หายใจบ่ออก โยโยโยไปแล่นแล่นแล่น ถามแล้ว บ่ทันน่ะบ่ทันน่ะไปไปไป มื้อหน้าปีหน้าจังมาใหม่ <laughs> ปีหน้าต้องไปญี่ปุ่น กับเมืองอิหยังวะซิงแชงกรีล่าน่ะ เร็ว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  ไปซื้อแอปเปิลก่อน หน่วยเท่าไหร่ ขายจั่งไหน เอา ส้มๆหั่นนะ ให้เราปาดให้เด้อได้บ่ ปาดเปลือกฮะ
这个几块苹果这吗？十块，二十块，十块โลหนึ่งสิบสิบหยวนเอาบ่
เอาโลนึงก็ได้ โอเค
这个吗？
哎哎，买点苹果吗？
เอาโลนึงก็ได้เออตะ
เอาลงกินน้ำกันเนาะ
เดี๋ยวไปกินอยู่อันน่ะ
เนาะ
โอเคข้อยซื้อก็ได้บ่ยากดอกไปเถอะ
สิเลี้ยงเหนื่อยเนาะ
เออเออ จะทาเลี้ยงกาแฟเขาเด้อมื้อหน้า
那多少个老马
อุ้ยอยากกินไส้กรอกอะ
这不是咱们要马带吧？
ไปไป
โลหนึ่งมันคือกันก็
เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อไส้กรอกนี่
ตัวละบาท
เติมแน่ไปสิ
二十一块钱。
二十。
嗯。
โลหนึ่งเออโลหนึ่งของเขาบอกคือเขาไหนโลหนึ่งของเขาเห็นเป็นเป็นเคิงหนึ่งบดเป็นโลบ่เป็นโลหนึ่ง
เอาโลดนะ
เอาโลหนึ่งเอาเอาเศร้าเศร้าหยวน
เจ้าบ่
แมน
还差十块。
เอาอีกอันนี้แม่นึงเออเอาเออจะให้ดอก
ก็ได้
这个几
ข้าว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 โพดเท่าไหร่
块
ข้าวโพดเท่าไหร่
ห้าหยวน
ข้าวโพดเด้
玉米呢？
玉米六元呢，下午
หกเอาเอา
六元。
อันนี้ต่อเราได้อยู่บ่นี่
两个玉米。
อันนี้ไม้หนึ่งก็ข้าวโพดได้อยู่บ่สิบเหรียญนี่ อันนี้อันนั้นกับข้าวโพดได้อยู่บ่สิบเหรียญถามมึง
要这个要玉米，可以吗？这个十块。
อ่าฮะ จับไปเด้อเออตะ เท่าไหร่ก็ได้
จ่ายให้เลยในบัตรหนึ่งเลย
เท่าไหร่
ดอกนี้เนี่ยใช้เอาอีกแล้ว
โอเคโอเค